สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับสุขภาพดี ห้า นาทีกับหมอเซียมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้รับฟังสำหรับโรคปอดติดเชื้อหรือปอดอักเสบ ซึ่งในบางครั้งเราเรียกกันว่าปอดบวม จริงๆแล้วก็คือมีการติดเชื้อที่บริเวณปอด ซึ่งเชื้อที่ติดนั้นก็มีได้หลายชนิดด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อแบคทีเรียและก็เชื้อไวรัสที่ทำให้เราเจ็บป่วยเป็นปอดอักเสบ แต่ในบางครั้งเราก็อาจจะติดเชื้อแปลกๆ อย่างเช่นเชื้อรา เชื้อวัณโรค หรือเชื้อโปรโตซัวชนิดแปลกๆ ก็จะสามารถทำให้เราป่วยเป็นโรคปอดอักเสบได้เช่นเดียวกัน ซึ่งโรคปอดอักเสบนี้ก็จะเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ โดยทางอากาศ ผ่านทางน้ำลายหรือการไอจามลดกัน โดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในบริเวณที่อากาศถ่ายเทไม่ดี หรือมีอากาศอับ ก็จะเป็นแหล่งที่ทำให้สะสมเชื้อโรค และเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของเราติดเชื้อได้ง่ายนะครับ สำหรับอาการของโรคปอดอักเสบนั้นก็มักจะมีสามอาการด้วยกัน อันแรกก็คือมีไข้สูง ในบางคนก็อาจจะเป็นไข้สูงลอยหรือไข้สูงเป็นๆหายๆได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วกินยาพาราลดไข้ก็มักจะลดลงได้ไม่มาก อย่างที่สองก็คือมีอาการไอ ในบางครั้งมีอาการมากจนมีอาการหอบหายใจเหนื่อยหายใจลำบากได้ อย่างที่สามก็คือมีอาการหายใจและเจ็บที่บริเวณทรวงอกหรือบริเวณปอด ถ้าเรามีครบทั้งสามอาการก็ชวนสงสัยว่าเราจะเป็นโรคปอดอักเสบนะครับ ซึ่งในการวินิจฉัยโรคปอดอักเสบนี้ ส่วนใหญ่จะใช้การเอ็กซเรย์ทรวงอกเพื่อดูภาพรังสีปอด ถ้าหากมีฝ้าขาวที่บริเวณปอดก็แสดงว่าปอดบริเวณนั้นมีการติดเชื้ออยู่ หรือในคนที่เป็นปอดอักเสบบางคนก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นร่วมได้ อย่างเช่นมีน้ำในเยื่อหุ้มปอด หรือในบางครั้งน้ำในเยื่อหุ้มปอดนั้นก็จะมีการติดเชื้อร่วมด้วยจนถึงขั้นเป็นหนองได้ก็มี ซึ่งถ้าหากเรามีภาวะแทรกซ้อน มีน้ำในปอดหรือมีหนองในปอด เราก็จำเป็นที่จะต้องเจาะตรวจระบาย เพื่อทำให้การรักษาดีขึ้น แต่ในบางคนที่มีอาการมากๆ ก็อาจจะมีอาการหอบเหนื่อยมาก จนถึงขั้นหายใจไม่ได้และจำเป็นที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ หรืออาจจะรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว สำหรับคนที่มีความเสี่ยงเยอะก็ได้แก่ในคนที่สูงอายุ หรือคนที่มีโรคประจำตัวหลายโรค เช่นโรคปอด โรคหัวใจ โรคตับ โรคไต หรือโรคเบาหวาน ในกลุ่มพวกนี้ก็จะทำให้อาการของปอดอักเสบติดเชื้อนี้รุนแรงมากขึ้นได้ สำหรับพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เราเป็นโรคปอดติดเชื้อ ได้แก่การสูบบุหรี่ การอยู่ในที่ชุมชนแออัดหรือมีบุคคลพลุกพล่านมากๆ รวมทั้งในบริเวณที่อากาศถ่ายเทน้อย ก็จะทำให้เราสามารถที่จะได้รับเชื้อโรคและทำให้เราปอดติดเชื้อได้เลยทีเดียว ดังนั้นแนวทางที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคปอดติดเชื้อก็คือการหลีกเลี่ยงบริเวณชุมชนที่มีบุคคลพลุกพล่าน การใส่หน้ากากอนามัยอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ขยี้ตาและหมั่นล้างมือ เพื่อป้องกันการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย และที่สำคัญควรพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เรามีสุขภาวะที่ดี และป้องกันการเจ็บป่วยเป็นโรคปอดอักเสบได้นะครับ สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอื่นใด สามารถคอมเมนต์ที่ข้างใต้นี้นะครับ และเดี๋ยวหมอจะกลับมาตอบอีกเหมือนเดิม และถ้าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ